สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ครูแหม๋วอะคาเดมี่มีเทคนิค ห้า ใจมาฝากค่ะ เริ่มเลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาใจที่หนึ่งตั้งใจค่ะ วันนี้ตั้งใจที่จะเอาอะไรไปฝากผู้ฟังผู้ชมนะคะ เตรียมรวบรวมเรียบเรียง เนื้อเรื่องที่เราจะพูด แล้วก็ซักซ้อม ซักซ้อมหลายๆรอบ เพื่อที่เราจะได้แม่นยำในเนื้อหานั้นๆ ซ้อมการพูดอ่านออกเสียงจะทำน้ำเสียงยังไง ให้มันหนักเบาตรงไหน เน้นย้ำตรงไหน ทำท่าทางยังไง อธิบายยังไง มีคลิปอะไรไหม มีเสริมอะไรหรือไม่ มีรูปไหม มีคลิปเสียง มีวิดีโอ มีอะไรไหม เตรียมให้พร้อม ตั้งใจเอาไปให้เขาเนาะ ตั้งใจว่าวันนี้เราจะให้อะไรกับเขาก็รวบรวมเรียบเรียงแล้วก็ซักซ้อมค่ะ ใจที่หนึ่งผ่านไป ใจที่สอง เข้าใจเรา เข้าใจตัวเรานี่แหละค่ะ เราเป็นยังไงเราเป็นอย่างนั้นเลย ไม่ต้องไปเสแสร้งแกล้งทำ ไม่ต้องไปเมค ไม่ต้องไปเฟกนะคะ เราเป็นคนแบบไหนเราก็แสดงออกในรูปแบบนั้นๆ เป็นตัวเองดีที่สุดค่ะ ไม่ต้องไปเสแสร้ง ไม่ต้องไปดัดเสียงอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะคะ เพราะว่าการที่เราพยายามที่จะเป็นคนอื่น เป็นรูปแบบอื่นเนี่ย เราไม่สามารถไปแกล้งทำได้นาน เดี๋ยวมันก็กลับมาเป็นเสียงแบบนี้ เดี๋ยวก็กลับมาเป็นท่าทางแบบนี้ เพราะนั้นคนฟังเนี่ยเขาก็จะจับได้ว่าเรากำลังแบบเฟกอยู่ มันก็ดูไม่เป็นธรรมชาติ ดูไม่มีเสน่ห์นะคะ เป็นตัวเรามีเสน่ห์มากที่สุดค่ะ ใจที่สาม เข้าใจเขา คือเข้าใจคนฟังอะค่ะ เข้าใจว่าเขาเป็นใคร เป็นผู้ใหญ่ เป็นเด็ก เป็นกลุ่มผู้บริหาร เป็นกลุ่มแม่บ้าน หรือว่าเป็นกลุ่มนักศึกษา เป็นกลุ่มวัยรุ่น หรือกลุ่มอะไร เพื่อที่เราจะได้เตรียมเนื้อหาบริบท วัฒนธรรมวิธีการพูด คำพูด อะไรต่างๆนานา ให้เข้ากับเขา เพื่อที่จะได้รู้สึกเป็นกันเองแล้วเข้าถึงง่าย เขาเข้าใจคำพูดที่เราพูด ต่อไปใจที่สี่ค่ะ หายใจ บางคนพูดแล้วไม่หายใจ พูดเร็ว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 รัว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 พูดเพื่อให้จบ หรือบางคนกั้นหายใจ วันนี้กินข้าวกันมาหรือยังคะ กั้นหายใจมันก็เลยทำให้เสียงสั่น เสียงแหบเนาะ ทำให้เสียงออกมาไม่เพราะ แล้วก็เหมือนตอนท้ายเสียงเสียงมันจะสั่น เวลาที่เราพูดลมมันจะออกมาเนาะ เราลองทดสอบดูนะคะ เวลาเราพูดเนี่ยลมมันจะปะทะนิ้วเรา แบบนี้ค่ะ พูดให้เป็นธรรมชาติเลยนะคะ ลองเอานิ้วขึ้นไปสัมผัสดู ก็จะรู้ว่าลมเนี่ยมันปะทะ ลมมันปะทะนิ้วเราอยู่ตลอดเวลา แสดงว่าเวลาที่เราพูด เราก็หายใจทางปากได้เลยเนาะ ไม่ต้องไป หายลมเข้าแบบแรงๆอย่างนี้นะคะ ก็พูดเป็นธรรมชาติ พูดแล้วให้ลมมันออกมาในขณะที่เราพูดนะคะ พูดไปช้าๆชัดๆ เน้นเสียงหนักเบาตามที่เราพูดได้เลยแล้วเดี๋ยวลมมันจะออกมาเองนะคะ เราก็หายใจเข้าไปทางปากแล้วเราก็พูดออกมา ลมมันก็ออกมาตามที่เราพูดให้เป็นธรรมชาติเหมือนที่เวลาเราพูดกับตัวเองหรือพูดกับเพื่อน พูดกับคนใกล้ชิดอย่างเงี้ยได้เลยค่ะ และใจสุดท้ายมีใจเมตตากับคนฟังค่ะ บางคนก็จะรู้สึกเป็นกังวล บางคนก็จะรู้สึกเสียสมาธิ บางคนก็จะรู้สึกหงุดหงิดกับคนฟังที่กำลังเล่นโทรศัพท์บ้าง หรือว่าเผลอหลับไปบ้างอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีใจเมตตากับเขาค่ะ เขาอาจจะกำลังมีธุระด่วน ก็เลยเขาก็เลยต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาพิมพ์ข้อความเพื่อที่จะติดต่อสื่อสารกับคนข้างนอก หรือว่าบางคนที่เผลอหลับไปเขาก็อาจจะมีธุระที่ทำตอนคืนนอนดึกนะคะ ก็เลยทำให้เขาเผลอหลับไป ก็มีใจเมตตาให้กับเขาค่ะวันนี้ครูแหม๋วฝากไว้ ห้าใจ ห้าเทคนิคนะคะ หนึ่ง ตั้งใจ สอง เข้าใจเรา สาม เข้าใจเขา สี่ หายใจ ห้า มีใจเมตตากับคนฟังค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้กับครูแหม๋ว อะคาเดมี่ด้วยนะคะ ถ้าคุณสนใจพูดเป็นเป๊ะปังสร้างพลังดึงดูดคนดึงดูดงาน ดึงดูดเงินกับครูแหม๋วก็ทักมาได้นะคะ สวัสดีค่ะ